จังหวัดนครราชสีมาให้การต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอล ซีวีลีก 2024 อย่างอบอุ่นนะคะ โดยก็จะทำการแข่งขันในช่วงวันที่ 9-11 สิงหาคม 2567 นี้ค่ะ ที่โรงแรมสีมาธานีอำเภอเมืองนครราชสีมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ร่วมต้อนรับคณะนักกีฬา ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงยูโรเค้กซีวีลีกครั้งที่ 4 ที่อาคารชาติชายฮอลล์นะคะ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จังหวัดนครราชสีมานะคะ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 สิงหาคมนี้ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก 2024 มี 4 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และทีมชาติไทย ในการแข่งขันสนามแรกค่ะ ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้ว เป็นทางด้านทีมนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ที่เป็นฝ่ายตบเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้อย่างสุดมัน 3-2 เซต ด้วยคะแนน 25-18 27-29 23-25 25-21 และ 15-13 ไทยคว้าแชมป์สัปดาห์แรกมาครองได้สำเร็จเก็บชัยชนะได้ทั้ง 3 เกมค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันสนามที่ 2 ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เริ่มจากวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกา ทีมชาติอินโดนีเซียจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนาม เวลา 18 นาฬิกาทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ส่วนในวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมนะคะ เวลา 15 นาฬิกา เป็นทีมฟิลิปปินส์ค่ะ ลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามนะคะ เวลา 18 นาฬิกาทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ก่อนที่วันสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกาเป็นทีมชาติอินโดนีเซียค่ะ พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็ในเวลา 18 นาฬิกาเป็นทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 GMM 25 นะคะ ติดต่อซื้อบัตรได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0818129806 0818210179 0818129707 0613475312 0922485239 0981018825 และ 0889625639 ค่ะ